ใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายยกมือขึ้นค่ะ หรือใครที่เป็นคนที่โอ้โหนอกจากผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ยาแต้มสิวยี่ห้อไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึงเหม่อๆนะพี่แคร์ขาหนูแพ้ตัวยาแต้มสิวตัวนั้นเองด้วยซ้ำโอ้ยทำไมชีวิตมันยากเย็นขนาดนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถ้าวันหนึ่งโลกเรานำสารสกัดจากรังนกมาผลิตเป็นยาแต้มสิว คลิปนี้จะมาทดลองใช้ให้ดู เจ็ด วันเต็มๆดูซิไอ้รังนกที่ว่าเนี่ยจะทำให้สิวหายจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆนะคะ คือไม่ได้ถ่ายคลิปที่ใช้ฉากเริ่มแบบนี้โคตรจะเป็น signature ของเพจจือปากแล้วแบบไม่ได้ถ่ายแบบนี้นานมากๆนะคะ ก็สวัสดีเป็นทางการนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดการกลับมารีวิวแบบครั้งยิ่งใหญ่นิดนึงค่ะทุกคนค่ะจะมารีวิวยาแต้มสิว ซึ่งมันไม่ใช่ยาแต้มสิวธรรมดาไงมันคือยาแต้มสิวรังนกค่ะทุกคนค่ะจากแบรนด์ PrimaNest ค่ะทุกคนซึ่งว้าวแบบใหม่แบบสับของจริงค่ะทุกคนค่ะเป็นการนำสารสกัดจากรังนกอะมาทำเป็นยาแต้มสิวทุกคนมีความน่าสนใจมากๆที่สำคัญนะเป็นเจลแต้มสิวที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะซึ่งแน่นอนแหละเดี๋ยวคลิปนี้นะคะใครจะมาทดลองการใช้ให้ดูแบบเจ็ดวันแบบจังๆไปเลยนะคะมาดูกันว่าจะดีหรือไม่ดีสิวจะหายหรือไม่หายและแน่นอนค่ะจะอธิบายแบบละเอียดแน่นอนค่ะทุกคนค่ะมาเริ่มจากการดู packaging ก่อนเลยนะคะหน้าตาดูดีสวยมินิมอลสีฟ้าขาวนะอ่ะคุณผู้ชมถ้าถ้าดูอยู่นะลองเม้นมาสิว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมเรียกสีฟ้าหรือว่าสีเขียวนะคะ <laughs> ด้านหลังก็จะเป็นชื่อแบรนด์ชื่อยี่ห้อชื่อรุ่นต่างๆนะคะที่ก็เป็นปกติของกล่องทั่วไปนะคะนี่ด้านในดีกว่าค่ะทุกคนพอเปิดออกมานะคะก็จะเป็นเจลแต้มสิวเป็นลักษณะหลอดแบบนี้ค่ะนี่ว้าวว้าวว้าวจับแบบถนัดมือนะคะเจ้าตัวนี้นะคะเขามีชื่อรุ่นว่า PrimaNest Acne Clear ค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นตัว Acne Clear แหละว่าง่ายๆทีนี้มาดูเนื้อกันบ้างนะคะทุกคนเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบเจลสีขาวหรือเหลืองขาวออกเหลืองก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเจลใสๆแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นเจลแบบออกเหลืองนะแต่ว่าเวลาเกลี่ยไปเนี่ยไม่ทำให้ผิวของเราเหลืองนะคะทุกคนสักพักนึงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเจลตัวนี้ก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยค่ะทุกคนค่ะตึ้งนี่หายไปแล้วซึมเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ไม่มีกลิ่นเจลแต้มสิวบางยี่ห้อคืองงนะโดยเฉพาะแบบพวกเจลแต้มสิวตระกูลแบบญี่ปุ่นที่แบบนำเข้าซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเป็นกลิ่นแบบบางยี่ห้อคือเป็นกลิ่นจ๋าใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยไม่มีกลิ่นนั่นหมายความว่าข้อแรกเลยคนผิวแพ้ง่ายสันนิษฐานได้เลยว่าสามารถใช้ได้แน่นอนเพราะว่าไม่มีเรื่องของกลิ่นแล้วก็น้ำหอมดีมากความประทับใจแรกของในเรื่องของเนื้อนะคือดีมากค่ะชอบมากๆเชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยจะคุ้นเคยกับหน้าตากล่องที่มันเป็นเซตแบบนี้จะมีขายแบบตามวัตสันจาก EVEANDBOY เคยคุ้นไหมอันเนี้ยก็คืออันเดียวกันแต่เขาแยกออกมาขายเป็นกล่องแยกนะคะทุกคนใครที่แบบมีโอกาสเห็นแบบแพ็คอย่างเงี้ยก็คือก็ถือว่าดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอย่างเช่นตัวเจลล้างหน้าก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวครีมของเขาตัว moisturizing cream ของเขาก็ถือว่าดีเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็แอบมีการทดลองใช้ให้ดูแล้วแหละทุกคนก็ถือว่าเซตนี้เป็นเซตที่ดีแต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตโฟกัสที่ตัวเจลแต้มสิวรังนกตัวนี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะจะได้ไม่งงกันเนาะชื่อเต็มๆของเจ้าตัวนี้นะคะคือ PrimaNest Acne Clear on the Spot Treatment Gel ค่ะทุกคนค่ะเรียกง่ายๆนะคือเจลแต้มสิวรังนกนะคะที่เขาบอกว่าจะช่วยให้สิวอักเสบเนี่ยมันดีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะโง่ายๆแหละคือเป็นเจลแต้มสิวเฉพาะจุดที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายสุดๆค่ะที่สำคัญนะคะลดอาการระคายเคืองนะคะแล้วก็รอยแดงต่างๆลดการอักเสบค่ะที่สำคัญช่วยปลอบประโลมผิวได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะเขาเคลมเลยนะคะว่ามันเหมาะกับคนที่แบบอยากจะให้สิวหายไม่อยากกลับมาเป็นอีกเนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่าเขานะคะสามารถฆ่าเชื้อ P. acnes คือได้เป็นอย่างดีเชื้อที่มันทำให้เกิดสิวแหละและเขาก็มั่นใจเหลือเกินว่าสารสกัดจากรังนกเนี่ยที่เขาใส่เข้ามาจะช่วยในการฟื้นฟูบำรุงผิวสมานแผลผิวและเสริมสร้างการสร้างเซลล์ผิวใหม่ค่ะเมื่อใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็จะสามารถช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวของเราได้ด้วยหลังสิวหายเนี่ยผิวมันจะได้ดูอ่อนเยาว์นะคะจะได้ไม่ดูเอจดูแก่นะคะเพราะว่าคนที่เป็นสิวซะส่วนใหญ่เนี่ยสภาพผิวหลังเป็นสิวเนี่ยมันจะเหมือนทำให้หน้าเราอายุเพิ่มขึ้นเพราะอะไรมันเกิดจากการอาการที่มันแห้งเกินหรือว่าการที่ผิวมันถูกทำลายไปมากอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยจะช่วยฟื้นฟูให้ผิวกลับมาดูดีดังเดิมได้เลยนะคะนี่คือคำเคลมของแบรนด์ที่รู้สึกว่าน่าสนใจกับตัวเจลแต้มสิวรังนกตัวนี้นั่นเองแล้วที่สำคัญจะช่วยเพิ่มกระบวนการ wound healing พูดง่ายๆแหละคือกระบวนการที่ว่าได้เรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์ผิวของเราโหตัวนี้คือแบบมันเรื่องใหญ่มากเลยกับตัวนี้นะคือมันเรื่องใหญ่ไปแล้วค่ะทุกคนขาทีนี้เนี่ยในเรื่องของสารสกัดที่น่าสนใจก็คือถือว่าเรื่องต่อไปที่เราน่าจะเมาท์มอยกันนะคะคือเรื่องของสารอาหารผิวนะคะที่เขาใส่มาในตัวนี้เนี่ยคือเขาใส่มาแบบจัดเต็มมากๆอย่างตัวแรกนะคะเขาใส่ตัว Canadian Willow Herb เฮ้ยอันนี้แบบชื่อแปลกใหม่แล้วก็เป็นสารสกัดที่เอแคลร์ทราบนะคะว่าดีและเจ๋งมากๆที่ช่วยในการฆ่าเชื้อ Pre-acne ของเราก็คือเชื้อที่ทำให้เกิดสิวและช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยังมีตัว salicylic acid นะคะชื่อนี้จะคุ้นหูบ่อยหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสารที่สุดเลยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวต้านการเกิดสิวลดความมันทำให้ผิวกระชับนั่นเองค่ะทุกคนอย่างที่บอกไปนะคะว่าสิวเนี่ยมันมีปัญหาอยู่หลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนอน take ฮอร์โมนต่างๆนะครับบางทีฮอร์โมนของเราเปลี่ยนร่างกายมันสวิงก็จะทำให้เกิดสิวได้หรือจะเป็นสิ่งสกปรกหรือว่าจะเป็นการแต่งหน้าเครื่องสำอางล้างไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายเหตุผลที่เราเคยคุยกันไปแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนเป็นก็คือเรื่องของอะไรรู้ไหมคราบไคลหรือว่าคราบสิ่งสกปรกที่มันอยู่บนผิวหน้าแล้วมันตกค้างไงแล้วมันไม่ไปไหนทำยังไงดีมันติดอยู่ตามเนื้อหนังของผิวหนังชั้นนอกของเราก็นี่แหละง่ายสุดก็คือการใช้ตัว salicylic acid นะคะในการผลัดมันออกไปมันก็จะหลุดออกไปจากหน้าเราพอมันหลุดไปจากหน้าเราเนี่ยข้อดีเลยนะก็จะไม่อุดตันอยู่บนผิวหน้าและข้อดีตามมาคือเราก็จะเป็นสิวน้อยลงลดปัญหาการเป็นสิวที่มันเกิดขึ้นอันนี้คือข้อดีของ salicylic acid นะคะที่เขาใส่มาในตัวนี้ด้วยแล้วก็ยังมีตัว dipotassium glycyrrhizinate นะคะหรือก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศค่ะทุกคนค่ะคุ้นหูหรือยังตัวนี้เนี่ยคือตัวแม่เลยที่ช่วยในการลดการอักเสบปลอบประโลมผิวจากอาการแพ้และคลายเคืองและจะช่วยในการทำให้สีผิวของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้นะก็คือตัว Bird Nest Extract คือสารสกัดจากรังนกนั่นเองค่ะทุกคนค่ะโอ้โหอันนี้แบบว้าวแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่เห็นแบรนด์เนี้ยก็คงอยากจะรู้นะคะว่ามันดียังไงทุกคนซึ่งสารสกัดจากรังนกเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวค่ะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่พูดง่ายๆนะจะช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวนะคะแล้วก็การเจริญเติบโตหรือว่าการสร้างคอลลาเจนแน่นอนค่ะทุกคนค่ะเมื่อเรามีคอลลาเจนในผิวเยอะเนี่ยนั่นหมายความว่าผิวเรามันจะมีความอ่อนเยาว์ลงมากๆและแลดูสุขภาพดีค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมบางทีเราต้องไปซื้อคอลลาเจนมากินอะกระป๋องนึงก็หลายพันเพื่อสร้างคอลลาเจนตัวเนี้ยทาไป กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปได้ผลดีแน่นอน และที่สำคัญนะคะยังช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของ fibroblast ค่ะทุกคน ก็คือเป็นกระบวนการที่ว่าในเรื่องของการป้องกันการเกิดริ้วรอยนะคือปังมากๆสารสกัดจากรังนกคือเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์คนเป็นสิว คือไม่ได้หมายถึงว่าช่วยในเรื่องของการทำให้สิวหายอย่างเดียวนะ มันช่วยในการดูแลผิวเราหลังจากที่สิวหายอีกด้วย อันนี้คือคุณสมบัติที่ยาแต้มสิวตัวอื่นต้องเกาหัวแล้วแบบฮ่ามันมีนวัตกรรมที่อยู่บนโลกแล้วหรอ กูคิดยาสิวมาให้มึงทาเนี่ยคือให้สิวมึงยุบเนี่ยก็คือเป็นบุญแล้ว แต่อันเนี้ยมันเหนือไปกว่านั้นคือนอกจากสิวหายเนี่ยมันช่วยดูแลผิวหลังจากการสิวหายอีก อันนี้คือแบบสิ่งที่สารสกัดตัวนี้ให้เราได้นะคะทุกคน และอีกหนึ่งสารสกัดที่แบบว้าวมากๆที่ใส่มานะคะนั่นคือสารสกัดที่มีชื่อว่า Mangosteen Extract อืมคุ้นเหลือเกินพูดแล้วหิวเลย สารสกัดจากมังคุดนั่นเองค่ะทุกคน อันเนี้ยจริงๆคนไทยมีการวิจัยหลายอย่างมากนะว่ามังคุดสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งในสิ่งที่เราวิจัยกันมา แล้วก็เราเองก็ทราบกันมาโดยตลอดนะคะว่ามังคุดเนี่ยจะช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีมากๆ และลดการสะสมของ P. acne ได้ด้วยโอ้ยคือว้าวมากคือแบบใส่มาแต่ละอันคือหนึ่งเลยนะอ่ะพูดแบบวัยรุ่นคนวัยมันนะสารสกัดที่ใส่มาเนี่ยคือเป็นสารสกัดที่ไม่เชย เป็นสารสกัดใหม่ แล้วก็เป็นสารสกัดที่น่าสนใจแล้วก็สามารถหวังผลได้ อันนี้คือเรื่องราวดีๆของสารสกัดที่ใส่มาในตัวนี้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเวลาใช้นะคะก็ feeling การใช้ก็รู้สึกว่าเท่าที่เล่าได้นะ คือรู้สึกดีมากๆเพราะว่าเขาไม่ได้มีอาการเอฟเฟกต์ว่าจะต้องแสบร้อนบวมแดงหรือว่าคันระคายเคือง คือนางไม่มีเลยคือเป็นเจลแต้มสิวที่เมื่อทาไปเนี่ยซึมเข้าสู่ผิว แล้วก็มีหน้าที่ทำให้สิวของเราหาย แล้วก็มีหน้าที่ทำให้ผิวหลังการเป็นสิวหายเนี่ยดีขึ้น อันนี้คือหน้าที่ของนางที่นางโดนเป่าประสาทมา คือนางไม่ได้ถูกแบบเป่าประสาทมาว่ามึงอย่าลืมนะ เวลาทาไปบนผิวเนี่ยมึงอย่าลืมทำให้ผิวเจ้านายมึงเกิดความระคายเคืองอย่าลืมให้เจ้านายมึงเกิดความกวนใจไม่มี คือนางไม่มีระบบอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะคือใช้ไปเนี่ยคือสบายใจมากๆ คือผิวแบบรู้แค่ว่าพรุ่งนี้เช้าสิวดิฉันต้องหายแน่นอนเพราะว่าเขาแบบอ่อนโยนต่อผิวเรามากๆเขาถึงเน้นย้ำว่าตัวนี้คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้จริงๆ ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเอแคลร์แอบเก็บฟุตเจ็ดวันมาให้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยคือที่แรกเนี่ยเล่าก่อนว่าเอแคลร์มีปัญหาคือช่วงเนี้ยจริงๆหน้าดีขึ้นเพราะมันเกิดจากการดูแลหลายๆอย่างเดี๋ยวก็จะอัปเดตไปในหลายๆคลิปถัดจากนี้แล้วกันเนาะว่าทำอะไรมั่งทำไมช่วงนี้สิวดีขึ้น แต่จะบอกว่าสิวนั้นน้อยลงแต่ช่วงที่ผ่านมาถ้าทุกคนดูสังเกตว่ามี vlog ต่างๆเนี่ยเอแคลร์ได้ทำการแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าหลายคนมากๆในช่วงนี้ซึ่งไม่ได้บอกว่าช่างไม่ดีนะบอกว่ามันเกิดจากการที่เราเปลี่ยนมือแต่งหน้าเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยน packaging เปลี่ยน product ต่างๆในการแต่งหน้าเนี่ยบางทีหน้าเรามันเกิดอาการช็อกแล้วแน่นอนแหละมันเกิดอาการที่มันเป็นสิวได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็แน่นอนเราก็ทำใจล่วงหน้าไว้แล้วแหละว่าโอเคเดี๋ยวกูต้องมีสิวขึ้นแหละเนาะแต่ก็พยายามแบบไม่ได้โฟกัสอะไรกับมันมากมายกับการเกิดสิวนะเพราะเราก็เป็นมาโดยตลอดอะทุกคนสุดท้ายแล้วก็คือเป็นสิวขึ้นตรงนี้หนึ่งกึกแล้วก็มีบริเวณหน้าแก้มตรงนี้หน่อยๆนิดๆหน่อยๆเรียกได้ว่ามันมีอาการเจ็บๆเว้ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันเริ่มเจ็บเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าโอเคบริเวณที่เราเจ็บอ่ะมันกำลังจะเป็นสิวแล้วตรงเนี้ยคือถ้าเป็นแบบช่วงอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยตรงเนี้ยคือมันบวมเลยตรงเนี้ยเม็ดตรงเนี้ยเหมือนสิวที่ไอ้แคเคยเป็นบ่อยๆคือสิวเม็ดใหญ่ๆก็รู้สึกว่าโอเคกูเป็นสิวละจับตรงนี้ปุ๊บโอเคกูเป็นละจับตรงนี้ปุ๊บโอเคกูเป็นละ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 รู้เลยว่าสิวมันกำลังจะมาแน่ๆทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันที่เรากำลังจะทดลองใช้ตัว PrimaNest พอดีเลยนะฮะก็ลองใช้ตัวนี้เนี่ยในการทาทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกวันขอเมาส์ก่อนที่จะไปดูฟุตเจ็ดวันนะว่าหลังทาแล้วเนี่ยเอแคลร์สามารถแต่งหน้าได้เพราะว่าเนี่ยก่อนที่จะมานั่งถ่ายคลิปเนี่ยเอแคลร์ก็ได้ทำการทาเหมือนกันทาเสร็จมาแต่งหน้าก็ยังสามารถแต่งหน้าติดแล้วก็อยู่ทนอยู่นานไม่มีอาการเอฟเฟกต์ว่าหน้าลอกเฉพาะจุดที่เราทาไม่มีนะฮะก็สามารถแต่งหน้าได้เอแคลร์ทาเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเป็นเวลาเจ็ดวันปรากฏว่าผลที่ได้เป็นดังนี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่าจะอัปเดตผิวนะคะคืออยู่ก็แบบช่วงนี้แบบผิวดีขึ้นมากนะคะเพราะว่าดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็มีการงดอาหารบางอย่างนะคะเพื่อทำให้หน้าเนี่ยมันมีจำนวนสิวที่มันลดลงซึ่งก็ได้ผลประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็จะอัปเดตผิวนะคะก็อยู่ที่ประมาณนี้แต่ว่าอยู่ๆสองวันนี้ก็เจ็บๆตรงบริเวณกลางดั้งตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงโคนผมตรงนี้นะคะทุกคนเริ่มมีอาการแดงๆแล้วและคาดว่าน่าจะเป็นสิวในอนาคตนะคะก็เลยจะมาป้องกันดูแลผิวเอาไว้ก่อนคือที่บ้านในแคลร์เนี่ยมีตัวนี้นะคะเป็นเซตของ PrimaNest ค่ะทุกคนค่ะได้มานานสักพักนึงแล้วแต่แบบยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้สักทีนะคะจะมาลองตัวเจลแต้มสิวของเขานะคะทุกคนซึ่ง packaging น่าสนใจมันน่าสนใจตรงที่เขาเขียนตรงนี้ว่าลดสิวอักเสบในหนึ่งคืนนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอาเป็นหลอดสีฟ้าค่ะทุกคนเอาให้ดูนะแบบนี้นะคะทุกคนน่าใช้มากเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะว่าเนื้อเป็นแบบไหนนะคะเป็นเป็นแหลมคือใช้ง่ายฉันชอบมากเป็นเจลใสออกเหลืองๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะตามสไตล์แบบเจลแต้มสิวเนาะก็จะเริ่มแต้มไปเลยค่ะตรงนี้ กับตรงหน้าผากนะคะก็หน้าแก้มนิดหน่อย นี่โชคดีที่แบบสิวอักเสบช่วงนี้น้อยลงก็ทาแบบ maintain ไว้ก็ได้จริงๆมันไม่มีหรอกนะเหลือแค่รอยแต่ว่าก็ทาเผื่อๆเอาไว้นะคะคือมันไม่มีแต่ว่ามันมันเหมือนแบบมีแนวโน้มจะสิวขึ้นน่ะนึกออกปะใส่แมสเอ้ยอะไรเอ้ยนะคะนี่เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเจ็ดวันนะคะที่เราใช้ตัว PrimaNest ไปนะคะผิวจะเป็นแบบไหนนะคะอันนี้เป็นผิวก่อนใช้ค่ะทุกคน ทุกคนวันนี้วันที่สองนะคะที่ใช้ตัว PrimaNest ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะคือวันนี้รีบมากต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะคะก็เป็นหนึ่งวันที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะก็จะโชคดีไปแต่ว่าสิวเมื่อวานเม็ดเนี้ยที่เราอัปเดตไปนะว่ามันเจ็บๆอะวันนี้เจ็บกว่าเดิมเออวันนี้พูดเลยว่าเจ็บกว่าเดิมแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเป็นเม็ดไงก็ทาไปเหมือนเดิมเน้นๆไปก็ใช้น้อยมากนะคะไม่ได้ใช้เยอะนะคะวันนี้แต่ว่าวันนี้ทาแบบแอปฟิลแบบปลายจมูกด้วยนะคะแค่ใช้นิดเดียวเองนะ เนี่ยใช้น้อยมากทาทาไปทุกคนตรงไหนที่มันมีแนวโน้มมันจะขึ้นนะทาไปได้เลยข้อดีที่รู้สึกได้นะคือรู้สึกว่ามันไม่หือไม่อืออ่ะหมายถึงว่าไม่แสบไม่ร้อนไม่คันเลยคือเนื้อเขาแบบเป็นเนื้อแบบเจลเจลทาไปเหมือนทาเจลเฉยๆอะคือรู้สึกสบายผิวมาก day สอง ทุกคนทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อวานปะทุลงมากตรงแก้มตรงนี้นะคะทุกคนค่ะคืออยู่ชีก็ไม่เจ็บแล้วแล้วตรงเนี้ยก็มีแนวโน้มอยู่ๆก็ยุบหายไปเลยใช้ต่อเนื่องค่ะทุกคนนี่บีบลงไปทาลงไปปึ้งปึ้งเลิศเลิศเยิ้มเยิ้มทาไปได้เลย วันนี้อยากจะลองใช้ทั้งเซตดูนะคะว่าจะปังขนาดไหนนะคะซึ่งในนี้เขาจะประกอบไปด้วยตัวเจลล้างหน้านะคะแล้วก็ตัว day cream มั้งนะคะแล้วก็ตัวเจลแต้มสิวระหว่างนี้อาบน้ำเดี๋ยวขอใช้ตัวเจลล้างหน้าเขาก่อน พออาบน้ำเสร็จนะคะเอแคลร์ก็จะตามตัว day cream ของเขานะคะทุกคนค่ะจะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเป็นขวดปั๊มนะคะเตี้ยๆแบบนี้นะกดถนัดมือมากๆนี่เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสีแบบขาวๆแบบนี้นะคะคืออยากลองรู้สึกว่าช่วง สองสาม วันที่ใช้ตัวเจลแต้มสิวของเขามาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเลิศนะก็เลยอยากลองแบบเป็นเซตดูนะคะอ๋อ day cream ก็เป็นบางๆนะ feel ซึมเข้าผิวเลยนะคะแล้วก็แน่นอนนางเอกของเรานะคะตัวเจลแต้มสิวค่ะทุกคนค่ะตัวเดิมของเรานะคะแต้มไปบนผิวได้เลยค่ะนี่เนื้อเป็นสีแบบออกเหลืองเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นนะเนี่ยช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาที่แบบใช้เนี่ยมันเหมือนมันดีขึ้นว่ะทีแรกมันจะเป็นแบบเจ็บๆเหมือนแบบเอาละมาแน่เวลาคนเป็นสิวจะรู้กันนะว่าถ้ามันเริ่มเจ็บแล้วแสดงว่าอะละวันสองวันคือมาแน่นี่ว่าเขาทำงานได้ดีมากอะคือมันซึมไปเลยค่ะทุกคนดูดิหายไปแล้ว หายไปเลยช่วงนี้นะคะก็จะใช้แบบนี้ต่อไปเป็นเซตต่อไปนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาล้างหน้าให้ดูทุกฟุตนะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็เห็นไหมนี่ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วอันนี้คือหายไปแล้วล่ะวันนี้คือหายไปละตรงนี้ก็คือไม่มีละนะฮะ เฮ้ย มหัศจรรย์เจ็ดวันจากที่มันจะเกิดก็กลายเป็นว่าไม่เกิดไปเลยเห็นไหม เห็นปะเห็นตรงนี้ไหมจากที่มันจะเกิดคือหายไปแล้วตอนนี้ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วค่ะทุกคนปังมาก นะฮะ อืมก่อนนอนนะคะจริงๆลงพวกแบบ sleeping mask ไปแล้วแต่ว่าเราก็สามารถลงตัว PrimaNest นะคะ ทับไปได้นะจุดไหนที่เราต้องการจะแต้มอย่างเงี้ยแต้มเขาได้เต็มที่เลยนะ นี่แบบนี้ คือพอใช้มาสักเนี่ยห้าวันมาเนี่ยค้นพบแล้วว่าถ้าต้องการความหืออือคือเขาไม่หืออือนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้มีอาการแสบไม่ได้มีอาการแพ้เว้ยทุกคนมันเหมาะกับคนแพ้ง่ายจริงๆอย่างที่เขาว่าคือมันก็ซึมๆไปแล้วก็อยู่ๆสิวหายอะแล้วก็หายจริงๆนะเว้ยคือหายไปเลยอะ เนี่ยตรงนี้คือมันยุบไปแล้วอะ เขาเรียกอะไรถอนตัวเองยุบหายไปเลยอะเออเลิศมาก นี่เสียงก่อสร้างปลุกฉันเช่นเคยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เป็นงานเช้าก็ถือว่าขอบคุณเสียงก่อสร้างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะทุกคน <laughs> เอาล่ะวันนี้ก็อัปเดตนะใช้ไว้อย่างต่อเนื่องเลย นี่นางไม่ได้ทำท่าว่าจะยุบลงเลยนะคือให้ปริมาณมาเยอะมากเลยแล้วก็เห็นไหมนี่ day หกไม่เจ็บไม่อะไรแล้วอันนี้คือหายไปแล้วล่ะวันนี้คือหายไปละตรงนี้ก็คือไม่มีละนะฮะมหัศจรรย์เจ็ดวันจากที่มันจะเกิดก็กลายเป็นว่าไม่เกิดไปเลยเห็นไหมเห็นปะเห็นตรงนี้ไหมจากที่มันจะเกิดคือหายไปแล้วตอนนี้ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วค่ะทุกคน ปังมาก นะฮะ อืม ทุกคนค่ะนี่นะคะก็เป็น day เจ็ดค่ะทุกคนวันนี้ตื่นมาคือมีเรื่องดีหลายเรื่องมากคือหนึ่งวันนี้ตื่นมาคือผมสวยก่อนข้อแรกนะคะเพราะว่าเมื่อคืนหมักทรีทเมนต์นะคะแล้วก็ตื่นมาคือหน้าแบบอิ่มฟูและที่สำคัญนะหน้าแบบวันนี้ดูใสเป็นพิเศษมากๆทุกคนครบรอบเจ็ดวันพอดีด้วยที่ใช้ตัว PrimaNest ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะเช้านี้ก็เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราจะมาแต้มสิวเหมือนเดิมนะคะก็ อย่าเรียกว่าแต้มนะเรียกว่าทาไปงั้นๆแหละเพราะว่าสิวหายในวันที่เจ็ดแล้วค่ะทุกคน <laughs> แรงมากเลยอ่ะต่อให้สิวหายนะคะแนะนำว่าก็ให้ทาซ้ำๆไปก่อนนะคะเพื่อเป็นการ make sure ว่าเออตำแหน่งที่เราทาเนี่ยมันฆ่าเชื้อสิวไปแล้วจริงๆทุกคนเห็นไหมตัวการของเราที่แบบว่าจะเกิดเรื่องนะคะจะอยู่กับนางก็หายไปแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยปังมากเลยอ่ะไม่คิดแล้วค่ะว่าหน้าตาแบบแบ๊วขนาดนี้นะคะสามารถแบบเอาสิวของเอแคลร์ซึ่งแบบเป็นสิวที่หายากๆเนี่ยเอาอยู่ค่ะทุกคน
ว้าว Amazing มากๆ นั่นคือผลการใช้งานของ เอแคลร์ ทั้งหมด เจ็ด วันที่ผ่านมา ทุกคนดูไลฟ์ เอแคลร์ ทุกวันใช่ไหม เอแคลร์จะไลฟ์ใน ไอ จี ทุกวันถูกไหมถ้าฉันพูดว่าฉันเจ็บเมื่อไหร่อะไลฟ์วันถัดไปอะฉันจะมีสิวอักเสบเป็นสิวหัวช้างขึ้นให้เห็นเลยแต่อันนี้คือหายไปเลยนะคะบริเวณตรงนี้นะคะคือหายไปเลยแล้วก็จะมีบริเวณตรงกลางจมูกอีกที่กำลังเหมือนกำลังจะเกิดขึ้นนางก็ยุบตัวลงไปเรียกได้ว่าไม่ทันจะเกิดขึ้นก็ยุบตัวลงไปเสียแล้วนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะคะโดยปกติของเอแคลร์นะเวลาเป็นนะคือจะเป็นช่วงนี้สิวเม็ดใหญ่ๆบ่อยมากๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เอแคลร์ใช้ในการใส่แมสนึกภาพแมสตามนะแล้วแมสเนี่ยมันจะสุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกต่อเพื่อไปคล้องหูดังนั้นเนี่ยไอ้บริเวณตรงนี้มันจะเป็นบริเวณที่เอแคลร์สัมผัสแมสถี่ที่สุดในแต่ละรอบวันแกแกสวัสดีค่ะตรงนี้มันจะเสียดสีอยู่กับแมสซึ่งแน่นอนว่าสองตำแหน่งเนี้ยจะเป็นสองตำแหน่งที่ตั้งแต่มีโควิดมาสิวเอแคลร์ไม่เคยหายแต่อยู่ๆเว้ยสิวไอ้เม็ดเนี้ยมันก็กำลังจะขึ้นพอมันกำลังจะขึ้นปุ๊บเอแคลร์ก็แต้มด้วยตัว PrimaNest ตัวนี้แหละตัวเจลแต้มสิวรังนกตัวนี้แหละคือทาไปเลยเจ็ดวันปรากฏว่ายุบตัวลงไปเสียแล้วไม่ทันจะเกิดเป็นสิวอักเสบให้เห็นก็ยุบตัวลงไปเสียแล้วเฮ้ย ทำได้ไง รุ่นพี่มึงวางขายกันไม่รู้กี่ยี่ห้อในในห้างในวัตสันในอีฟแอนด์บอยเกาหัว ทำได้ไงพี่ดอกงงเลยค่ะดิฉันงงมากค่ะทุกคนคือมันหายจนเราแทบไม่ได้ทันตั้งตัวเพราะเนื่องจากหนึ่งเลยนางไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ในการทำให้เรามีอาการเย็นมีอาการร้อนมีอาการแสบหรือมีอาการให้เรารู้สึกว่าหืออืออ่ะเข้าใจเขาใจเขาว่าหืออือป่ะไม่มีอาการให้เรารู้สึกหืออือกับมันเลยคือทาไปปุ๊บเหมือนกูทาเจลเปล่าๆทาไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนแต่สิวหายแล้วพอหลังจากสิวหายแล้วเนี่ยไอสารสกัดจากรังนกที่เขาใส่มาในตัวนี้เนี่ยทุกคนค่ะมันช่วยให้ผิวของเราหลังสิวหายเนี่ยมันดูดีขึ้นมันดูชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นกว่าเจลสิวอื่นๆที่ผ่านมาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะคือมันว้าวมากๆเลยตัวนี้แหละคือเจลแต้มสิวน้องใหม่ที่มาแรงและสมควรที่จะต้องมาแรงเพราะมันดีจริงๆแล้วก็มันว้าวอะสำหรับตัวเอแคลร์รู้สึกว่าเป็นเจลแต้มสิวที่ว้าวมากจริงๆค่ะทุกคนสรุปง่ายๆนะคะกับตัว PrimaNest Acne Clear เนี่ยจะบอกนะคะว่าคือปังแล้วก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมากๆไม่มีอาการระคายเคืองไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยคือนางเกิดมาเพื่อทำให้สิวของเราหายอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ก่อกวนใจ และเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีคนคำถามแน่ๆเลยว่าถ้าซื้อเป็นเซตกับซื้อแยกเหมาะกับซื้ออะไรมากกว่ากันจริงๆซื้อแยกก็ได้ซื้อแค่เจลมาใช้ก็ได้แล้วคุณผู้ชมก็ไปใช้เซรั่มเซรุ่มน้ำตบอะไรที่คุณผู้ชมใช้ไปที่มันเหมาะกับคนเป็นสิวนะก็ใช้ไปได้เลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยการใช้เจลแต้มสิวจาก PrimaNest นะคะเช้าแล้วก็เย็นหรือจะพกไปแต้มระหว่างวันก็ได้นะแล้วแต่เหมาะมากๆส่วนใครสะดวกอยากลองใช้เป็นเซตแบบเอแคลร์ก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตัวเจลล้างหน้าของเขาก็ถือว่าดีมากๆไม่มีอาการแห้งตึงหลังใช้ตัว day cream ก็ถือว่าดีไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันไม่อุดตันผิวแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เป็นอย่างดีใช้รวมๆกันก็ถือว่าดีเยี่ยมไม่ใช้ก็ได้แต่ใช้ก็คือว่าดีเยี่ยมนั่นเองค่ะทุกคนก็ถือว่าปังมากๆตัวเจลแต้มสิวตัวนี้นะคะคุณผู้ชมขาราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีโปรโมชั่นนะคะเหลือแค่สองร้อยสามสิบห้าบาทค่ะขนาดสิบกรัมนะฟังให้ดีนะคะว่าขนาดสิบกรัมจุกๆเอาไปใช้แบบจุกๆกันได้เลยค่ะส่วนวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายเหลือเกินโอ้โหคุณผู้ชมมีขายทั่วไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัตสันก็มีจำหน่ายแล้วเห็นอยู่หลายสาขามากๆแน่นอนล่ะ EVEANDBOY Beautrium ก็มีครบค่ะหรือเอาแบบง่ายๆเนี่ยนะร้านขายยาทั่วไปเขาก็เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะคะสีเขาจำง่ายอ่ะกล่องสีเนี้ยมันจะมีกี่ยี่ห้อมีอยู่ยี่ห้อเดียวทุกคนสีฟ้าขาวจำง่ายมากหรือใครเป็นสาวกการสั่งของออนไลน์ไหมล่ะก็มี Facebook Fanpage นะคะของ PrimaNest นะคะก็ลองไป search หากันได้นะคะที่ Facebook ของ PrimaNest นั่นเองนะหรือที่ primanet dot com นะคะก็สามารถไปสั่งซื้อในเว็บไซต์ของเขาได้เหมือนกันหาซื้อง่ายมากๆทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ ครบถ้วนวันนี้คิดถึงการรีวิวแบบจ๋าๆแบบนี้มากๆดูเป็นเพจจือปากสุดๆและนี่แหละคือชีวิตของเรามากๆค่ะทุกคนค่ะคิดถึงฉากเรื่องคิดถึงแกเนาะคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนเช่นกันนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปรีวิวเลยนะคะทุกคนเอาล่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะหวังว่าจะชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะจะได้กลับมาทำอีกในปีหน้าจะได้จัดเต็มไงแบบจัดเต็มแบบปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยนะคะส่วนใครที่แบบว่าอยากเรียนรู้การเป็น beauty blogger เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปแยกการสอนกันเป็น beauty blogger ด้วยนะทุกคนรอติดตามคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แก แต่ดีจริงๆนะฉันพูดเลยว่ามันดีจริงๆแบบ คือดีจริงๆอ่ะคือดีแบบดีจริงๆอันนี้คือดีและประทับใจ ไปซื้อกัน ไม่ต้องซื้อเพราะฉันก็ได้ ซื้อเพราะแกอยากลองกันเองก็ได้ ดีจริง ดีจริง โคตรดี